พระครูมงคลเหมรัตน์ หรือพ่อท่านเกษมเขมจาโร พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งวัดมะม่วงตลอด ตำบลนาสาร อำเภอพระพรหม จังหวัดนครศรีธรรมราช เชี่ยวชาญวิทยาคม เป็นที่เลื่องลือ จนได้รับการยกย่องว่า เป็นพระเกจิอาจารย์ระดับแนวหน้าของภาคใต้ อีกทั้งยังเป็นศิษย์สืบสายพุทธาคมสายตรงของพระครูภาวนาภิรมย์ หรือพ่อท่านคลิ้งจันทสิริ อดีตเจ้าอาวาสวัดถลุงทอง อำเภอร่อนพิบูลย์ จังหวัดนครศรีธรรมราช พระเกจิชื่อดังในอดีตของปักใต้อีกรูปหนึ่ง พ่อท่านเกษมเขมจาโร มีนามเดิมว่าเกษมคุ้มกุมาร เกิดเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งภูมิลำเนาเดิม ท่านเป็นชาวตำบลเสาธง อำเภอร่อนพิบูลย์ จังหวัดนครศรีธรรมราช อายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ เข้าอุปสมบทที่วัดถลุงทอง อำเภอร่อนพิบูลย์ จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งมีพระครูประพัฒนสุตตคุณ เป็นพระอุปัชฌาย์ ได้รับนามฉายาว่าเขมจาโร ท่านอยู่จำพรรษาอยู่ที่วัดดังกล่าว ทำหน้าที่อุปถากรับใช้พ่อท่านคลิ้ง ในกิจวัตรประจำวัน เช่น ดูแลเรื่องการฉันอาหาร การบีบนวด ช่วยเหลือทั่วไปตามที่จะใช้งาน และติดตามไปเมื่อมีกิจนิมนต์ไปที่ต่างๆ หลังจากท่านบวชอยู่เป็นเวลาสองปี ก็ลาสิกขาออกมาใช้ชีวิตฆราวาส อย่างไรก็ตาม ด้วยความที่บ้านอยู่ใกล้กับวัด ก็ยังไปปรนนิบัติรับใช้พ่อท่านคลิ้งอย่างสม่ำเสมอ ตอนเช้าก็ไปช่วยจัดสำรับภัตตาหารให้ ตกตอนเย็นก็ก่อควันไฟให้รอบกุฏเพื่อไล่ยุง เพราะกุฏหลังไม้เป็นโถงกว้าง ไม่ได้กั้นห้องแต่อย่างใด ครั้นเมื่อเวลามีลูกศิษย์นำของต่างๆ มาให้พ่อท่านคลิ้งทำวัตถุมงคล ท่านก็ทำไม่ไหว จึงได้เรียกพ่อท่านเกษมมาใช้งาน พร้อมสอนการจารตะกรุด การเขียนเลขยันต์ การทำผ้าขึ้นเปลเด็ก การทำสายคาดเอว และการปลุกเสกเลขยันต์และอื่นๆอีกมากมาย ฝึกปรือตามคำแนะนำ สั่งสอนจนจำขึ้นใจ เมื่อเริ่มมีความชำนาญมากขึ้น พ่อท่านคลิ้งจึงทำพิธีครอบครูครอบมือ โยนตำราและคัมภีร์อาคมให้รับเป็นศิษย์อย่างเป็นทางการ ภายในห้วงเวลาอันสั้น ท่านก็เรียนรู้ได้จนหมดสิ้น ส่วนคาถาบางอย่างที่ไม่มีในตำรา พ่อท่านคลิ้งก็จะว่าให้ฟังและให้จำด้วยตัวเอง อีกทั้งเมื่อพ่อท่านคลิ้งไปประกอบพิธีกรรมที่ใดๆหรือมีกิจนิมนต์ต่างๆ จะออกปากให้ติดตามไปเป็นพราหมณ์สายฆราวาส และรับหน้าที่ที่สำคัญ คือปลงผมให้ในทุกวันโกน พ่อท่านเกษมยังย้อนรำลึกความหลังให้ฟังว่า แต่ก่อนท่านได้เก็บเส้นผมของพ่อท่านคลิ้งไว้มาก แต่ในภายหลังได้แจกให้ลูกศิษย์จนหมดแล้ว ต่อมาเมื่อมีชาวบ้านเห็นว่าเป็นหมอพราหมณ์จึงมีผู้ติดต่อไปประกอบพิธีกรรมต่างๆอย่างต่อเนื่อง เช่นตั้งศาลพระภูมิ วางศิลาฤกษ์ สวดพลิกแผ่นดิน สะเดาะเคราะห์บ้านเรือน เมื่อครั้งที่พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าภานุพันยุคน นิมนต์พ่อท่านคลิ้งไปยังวังอัศวิน ก็ได้ติดตามไปอยู่รับใช้ด้วย อยู่ที่ในวังครั้งละเป็นเดือน ท่านเล่าให้ฟังว่า ในบางวันพ่อท่านคลิ้งได้รับนิมนต์ไปบ้านเจ้านายชั้นผู้ใหญ่ เพื่อสวดมนต์ฉันภัตตาหารเพล บางวันอยู่ในวังไม่ได้ไปไหน พ่อท่านคลิ้งก็ให้จานผ้ายัน จานตะกรุด จากนั้นพ่อท่านคลิ้งก็ปลุกเสกจนเสร็จ แล้วให้ท่านนำไปแจกจ่ายผู้คนที่อาศัยอยู่ในวังต่างๆ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ท่านก็เข้าพิธีอุปสมบทอีกครั้งที่วัดถลุงทอง และจำพรรษาอยู่ที่วัดดังกล่าวเรื่อยมา เป็นระยะเวลาห้าพรรษา ประกอบกับในตอนนั้นที่วัดมะม่วงตลอด ว่างเว้นจากเจ้าอาวาส ชาวบ้านในละแวกนั้น เลื่อมใสศรัทธา จึงได้นิมนต์ให้มาอยู่จำพรรษาที่วัดมะม่วงตลอด และดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสมาจนถึงปัจจุบัน การบูรณปฏิสังขรณ์ศาสนสถาน ดูแลปกครองสงฆ์สามเณรภายในวัดด้วยความเรียบร้อย ร่มเย็นผาสุข ด้วยความที่เป็นผู้สืบทอดวิชาของพ่อท่านคลิ้ง จึงทำเครื่องรางของขลังเช่นตะกรุดโทน ช้างผสมโขลง ตะกรุดคู่กันภัยและเมตตา สายคาดเอว ผ้ายันและอื่นๆตามโอกาส สำหรับเครื่องรางสายคาดเอวนั้น ได้รับความนิยมจากบรรดาคณะศิษย์ โดยเฉพาะที่เป็นตำรวจหรือทหาร ในพื้นที่สามจังหวัดภาคใต้ สายคาดเอวนั้น จานมือลงบนผ้าทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แล้วนำมาม้วนกับเชือก ถักมือทุกเส้น ขณะกำลังถักก็อธิษฐานจิตภาวนาปลุกเสกไปด้วยจนเสร็จ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ห้าสิบห้า ได้รับพระราชทานตั้งสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตร เจ้าอาวาสวัดราชชั้นโท ในราชทินนามที่ พระครูมงคลเหมรัตน์ วัดปฏิบัติมีความเป็นอยู่อย่างสงบเรียบง่าย สงเคราะห์ญาติโยมตลอดเรื่อยมาสม่ำเสมอ เป็นที่เคารพศรัทธา เลื่อมใส และมีลูกศิษย์ลูกหาเพิ่มขึ้นมากมายอย่างรวดเร็ว